ต่อมาจะเป็นในส่วนของเงื่อนไขการอัพคอร์สครับผม ก็คือเราต้องทำการเลือกสินค้า ลงตะกร้าเป็นสินค้าที่อัพคอร์สได้นะครับ กดขายให้ลูกค้า โดยที่ถ้าสมมุติว่าเราขายให้กับลูกค้าตัวเอง หรือลูกค้าที่เราเป็นผู้ดูแล หรือออเดอร์ที่เราขายก็จะอัพคอร์สได้ สมมุติผมบอกว่าผมขายให้กับลูกค้าท่านอื่น ลูกค้าของคนอื่นใช่ไหมครับผม แล้วผมก็ทำการขายกับลูกค้าคนอื่นจนสำเร็จ กดเลือกคอร์สครับ ในส่วนนี้ลูกค้าคนนี้เราจะนำสินค้าเข้ามาอัพคอร์ส เราจะเห็นว่าเราจะนำในส่วนของตัวสินค้าที่เป็น hidden ของออเดอร์ที่ท่านอื่น เป็นผู้ขายไม่ได้ เราจะนำตัว hidden ได้เฉพาะของตัวเองครับผม อย่างเช่นตัวเนี้ยเราเอา hidden ของคนอื่นมาไม่ได้ เพราะว่าเนื่องจากว่าคนอื่นเขา hidden ไว้ครับผม ก็คือ consult ท่านอื่น hidden ไว้ เขาจะเอามาใช้ up course ได้แค่คนเดียว สิ่งที่เราเอามาอัพได้ก็คือ จะเป็นในส่วนของลูกค้าเห็นเราเอามาอัพได้ หรือจะเป็น hidden ของที่เราเคย hidden ไว้เองจะเอามาอัพได้ครับผม แต่ถ้าเป็น hidden ของท่านอื่นแบบนี้ จะเอามาอัพไม่ได้ครับผม สมมุติว่าผมบอกว่าผมจะเอา hidden ตัวนี้ก็จะติ๊กไม่ได้ แต่จะเอาในส่วนของตัวที่ไม่ใช่ hidden ได้ อย่างเช่นเอามาทั้งหมด 50 ก็คือเอาที่ลูกค้าเขาเห็นมา 50 มาเป็นในส่วนการส่วนลดอัพคอร์สก็กดยืนยันครับ แบบนี้ก็จะสามารถทำได้ครับผมสมมุติว่าเราบอกว่าเราก็มี hidden แล้วเราก็กดสรุป จนไปถึงชำระเงินครับผมจนชำระเงินสำเร็จ ยืนยันครับ แล้วเราก็ไม่ยังไม่แบ่งยอดนะครับ เดี๋ยวจังหวะนี้เราก็จะทำการซื้อออเดอร์ให้ลูกค้าคนนี้อีกหนึ่งรอบ โดยที่ถ้าสมมุติว่าออเดอร์มัน approve แล้ว ก็จะสามารถหยิบตัวที่เราชำระเงินมา hidden ได้อีก เดี๋ยวผมจะขอไป approve order สักครู่ โดยที่เราก็ทำการ add สินค้าเหมือนเดิม แล้วเราก็เมื่อกี้มีการ approve order ให้แล้ว เราก็ไปดูที่ออเดอร์ดังกล่าว ออเดอร์ที่เป็นสำเร็จเนาะ ตัวนี้ ก็คือเราซื้อออเดอร์ตัวนี้มา ที่มี up cost มา โอเค approve เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะจำเลขไว้ 3707 นะครับ เราทำการขายให้กับลูกค้าคนเดิม เลือกเหมือนเดิมครับผม กดถัดไป แล้วเราเลือก up cost อีกหนึ่งรอบ พอเป็นออเดอร์ของท่านอื่น อันนี้คือท่านอื่นเป็นผู้ดูแล จะเห็นว่าเราเปิด hidden ให้เขาไม่ได้ แต่ถ้าเป็นออเดอร์เรา 3707 เนาะ เดี๋ยวผมจะลองกดลองค้นหา 3707 3707 อ่ะแบบนี้ปุ๊บก็จะเห็นว่าเราเอา hidden ที่เราเป็นคน hidden มาอัพได้ครับผม เราเลือกมา 1 ได้ อันนี้เราเลือกมาอีก 1 แบบนี้ก็ทำได้ เพราะว่าเนื่องจากว่าเราเป็นคน hidden เองของออเดอร์ เราเป็นเจ้าของออเดอร์ที่เรา hidden สามารถอัพได้ประมาณนี้ครับ ในส่วนของตัวเงื่อนไขการอัพคอร์สก็จะมีเพิ่มมาดังนี้ครับผม